ค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยลงรถเข็นกันนะคะ โดยในช่วงแรกนะคะของผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดกระดูกและข้อนะคะ อาจจะมีความจำเป็นในการที่ต้องใช้รถเข็นในการเคลื่อนย้ายนะคะ เนื่องจากผู้ป่วยนะคะ บางท่านต้องอยู่ในระยะพักฟื้นแล้วก็มีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหวค่ะ ดังนั้นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างถูกต้อง นอกจากจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดแล้ว เกิดความปลอดภัยและยังช่วยผ่อนแรงผู้ช่วยทำการเคลื่อนย้ายด้วยค่ะ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยควรมีผู้ช่วยเหลืออย่างน้อยหนึ่งท่าน เพื่อช่วยเฝ้าระวัง และป้องกันการเกิดอุบัติเหตุขณะเคลื่อนย้ายค่ะ วิธีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปรถเข็นมีหลากหลายวิธีนะคะ แต่วันนี้จะขอแนะนำวิธีที่ผู้ป่วยนะคะ สามารถช่วยเหลือตนเองได้ และมีผู้ช่วยเหลืออีกหนึ่งท่านค่ะ
ก่อนทำการเคลื่อนย้าย ควรให้ผู้ป่วยสวมใส่กางเกงหรือคาดเข็มขัดให้แน่นกระชับ เพื่อให้มีจุดยึดขณะเคลื่อนย้าย ให้ตรวจประเมินระดับความรู้สึกตัวของผู้ป่วย และแจ้งให้ผู้ป่วยทราบทุกครั้งก่อนทำการเคลื่อนย้าย ซึ่งในขณะเคลื่อนย้ายควรให้ผู้ป่วยตื่น รู้สึกตัวดี เพื่อให้เกิดความร่วมมือและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ขั้นตอนในการเคลื่อนย้าย เริ่มจากพาผู้ป่วยลุกนั่งข้างเตียง นำรถเข็นเทียบข้างเตียงในด้านที่ผู้ป่วยมีแรงดี หรือไม่ได้รับการผ่าตัด ทำมุมกับเตียงประมาณ สี่สิบห้า องศา จากนั้นล็อกล้อรถเข็นทั้งสองข้าง ผู้ช่วยสอดขาตนเองไว้ระหว่างขาผู้ป่วย ย่อเข่าลง โดยให้ใช้ขาด้านตรงข้ามกับด้านที่จะเคลื่อนย้ายไป เช่น กรณีย้ายไปด้านซ้ายของผู้ช่วยเหลือ ให้ใช้ขาขวาสอดระหว่างกลาง เป็นต้น จากนั้นใช้มือโอบบริเวณเอวของผู้ป่วย มือทั้งสองข้างจับบริเวณขอบกางเกง หรือขอบเข็มขัดให้แน่น กรณีไม่มีขอบให้ยึดจับ แนะนำให้กำมือหนึ่งข้าง และมืออีกข้างกำรอบข้อมือให้แน่น จากนั้นให้ผู้ป่วยโอบบริเวณต้นคอของผู้ช่วยและกำมือให้แน่น ให้จังหวะพร้อมกันในการพาผู้ป่วยลุกยืน โดยให้ผู้ป่วยออกแรงในขาข้างที่มีแรงดี จากนั้นค่อยๆหมุนตัวและพาผู้ป่วยลงไปนั่งที่รถเข็นช้าๆ สำหรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากรถเข็นไปเตียง ให้ทำตามวิธีเดิม แต่ให้เทียบรถเข็นด้านตรงข้าม โดยให้ด้านที่ผู้ป่วยมีแรงหรือไม่ได้รับการผ่าตัดชิดกับเตียง จากนั้นให้เคลื่อนย้ายตามวิธีการข้างต้น
อย่างไรก็ตามหากไม่มั่นใจในการเคลื่อนย้ายเพียงหนึ่งคน สามารถหาผู้ช่วยเหลือเพื่อเพิ่มความปลอดภัย และความมั่นใจในขณะเคลื่อนย้ายได้ค่ะ